สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง nummafhak นะคะดิฉันกนกพรทองจันทร์นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะคะในตอนที่แล้วในคลิปที่แล้วนะคะเรานำเรื่องของที่มาของคำว่าขอมและเขมรมาฝากกันนะคะซึ่งหลายคนก็คงจะแยกได้แล้วนะคะว่าทำไมถึงใช้ชื่อว่าขอมทำไมถึงใช้ชื่อว่าเขมรสำหรับในตอนนี้นะคะเรื่องราวที่จะนำมาฝากกันนั้นเป็นเรื่องของพงศาวดารฉบับพระราชทเลขานะคะเรื่องรบขอม ในรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งสร้างกรุงศรีอยุธยาไปแล้วได้สองปีก็เกิดสงครามกับเมืองขอมเมื่อปีมะโรงจุลศักราชเจ็ดร้อยสิบสี่หรือว่าพุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้าเมื่อขอมหรือที่เรียกภายหลังว่ากรุงกัมพูชาในเวลาเมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีสร้างกรุงศรีอยุธยานั้นเห็นจะหมดพวกที่เป็นเชื้อพระวงศ์ชาวอินเดียมานานแล้วได้ความตามหนังสือพงศาวดารเขมรว่าพระเจ้าแผ่นดินทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมนิพัทธบททรงครองราชย์มาแต่ปีจอจุลศักราชเจ็ดร้อยแปดหรือพุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้าที่วงคตปีที่สร้างกรุงศรีอยุธยานั้น สมเด็จพระศรีธานผู้เป็นราชอนุจาก็ได้ครองราชสมบัติอยู่สามเดือนก็ที่วงคตอีกองค์หนึ่งสมเด็จพระบรมลำพงราชบุตรจึงได้รับราชสมบัติและเป็นผู้ที่ทำศึกกับกรุงศรีอยุธยาในหนังสือพงศาวดารอ้างเหตุสงครามคราวนี้ว่าเพราะขอมแปรพักน่าจะเข้าใจว่าเมื่อก่อนสมเด็จพระรามาธิบดีจะประกาศเป็นอิสรภาพนั้นคงจะได้ทำไมตรีมีความเข้าพระทัยกับสมเด็จพระบรมนิพัทธบทซึ่งครองประเทศขอมอยู่ในเวลานั้นเห็นว่าไม่เป็นศัตรูจึงได้ประกาศตั้งอิสรภาพครั้นสมเด็จพระบรมลำพงราชาได้รับราชสมบัติจะไปรักษาไมตรีที่มีมาแต่ก่อนบางทีจะคิดร้ายต่อสมเด็จพระรามาธิบดีพระองค์จึงชิงส่งกองทัพลงไปตีพระนครหลวง ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าไม่มีกำลังแข็งแรงเท่าใดนักขั้นแรกไอ้สมเด็จพระราเมศวรราชโอรสซึ่งเป็นผู้รักษาพระราชอาณาเขตทางตะวันออกเป็นแม่ทัพลงไปตีขอม สมเด็จพระราเมศวรยังไม่ชำนาญการสงครามไปเพลี่ยงพล้ำลงต้องเชิญสมเด็จพระบรมราชาออกไปเป็นแม่ทัพใหญ่อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นเหตุที่ปรากฏแก่คนทั้งหลายว่าสมเด็จพระราเมศวรไม่เข้มแข็งในการรบพุ่งเหมือนสมเด็จพระบรมราชาจึงมีผลต่อไปในรัชกาลข้างหน้าตามหนังสือพงศาวดารเขมรว่า กองทัพไทยลงไปล้อมอยู่ปีหนึ่งจึงได้พระนครหลวง สมเด็จพระบรมลำพงราชาที่วงคตเมื่อเสียเมือง ไทยได้ตั้งราชโอรสของสมเด็จพระบรมลำพงราชาชื่อปาสัตให้ครองกรุงกัมพูชา เข้าใจว่าให้เจ้าประเทศราชขึ้นกรุงศรีอยุธยา แล้วกวาดต้อนครอบครัวเข้ามาเป็นอันมาก พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพระจักรพรรดิพงศ์เรื่องสงครามขอมแปรพักนะคะ พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพระจักรพรรดิพงศ์จาดเนี่ยแต่ไม่ปรากฏศักราชอยู่ในระหว่างจุลศักราชเจ็ดร้อยสิบสองถึงจุลศักราชเจ็ดร้อยสิบห้าคือพุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามถึงพุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหกว่า สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งให้เชิญสมเด็จพระราเมศวรมาจากเมืองลพบุรีแล้วตรัสว่าขอมแปรพักจะให้ออกไปกระทำเสียแล้วยกทัพไปตีกรุงกัมพูชาแต่ไปเสียทีสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งจึงโปรดให้เชิญสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ หนึ่งคือขุนหลวงพะงั่วไปช่วยจนสามารถตีได้แล้วกวาดครัวมายังกรุงศรีอยุธยาแม้ว่าจะเป็นฉบับไหนก็แล้วแต่ในแท้สุดท้ายก็คือว่าขอมแพ้นะคะ คือกัมพูชาเนี่ยแพ้เขมรเนี่ยนะคะแพ้ไทย สงครามไทยเขมรอีกครั้งหนึ่งค่ะในรัชสมัยสมเด็จพระราเมศวรคือพุทธศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดสมเด็จพระราเมศวรค่ะเสด็จลงมาแต่เมืองลพบุรีเข้าในพระราชวังได้กุมเอาเจ้าทองจันทร์ได้ให้พิฆาตเสียที่วัดโคกพระยาแล้วพระองค์ก็ได้เสวยราชสมบัติแผ่นดินสมเด็จพระราเมศวรครั้งที่สองอันนี้ถ้าไปดูในประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาก็จะเห็นนะคะว่าพระราเมศวรเนี่ยขึ้นครองราชย์สองรอบ คือโดนขุนหลวงพะงั่วนะคะมา ปราบนะคะพุทธศักราชเจ็ดร้อยสี่สิบหกหรือว่าพุทธศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะหลังจากตีเมืองเชียงใหม่ได้แล้วนะคะสมเด็จพระราเมศวรก็ได้ทรงทำศึกกับเมืองกัมพูชาธิบดีอีกครั้งเนื่องจากพระยากัมพูชาได้ยกทัพมายังเมืองชลบุรีและกวาดต้อนผู้คนชาวเมืองจันทบูรณ์และเมืองชลบุรีไปยังเมืองกัมพูชาธิบดีประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน คนกลับไปเมืองกัมพูชาธิบดีด้วยเหตุนี้ค่ะพระองค์จึงยกโดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาชัยนรงค์เป็นแม่ทัพหน้ายกไปถึงตะพานแยกกัมพูชาออกตีทัพพระยาชัยนรงค์ได้รบพุ่งกันเป็นสามารถพระยากัมพูชาก็สมเด็จเข้าตีแตกฉานเข้าเมืองได้เมืองพระนครได้แล้วพระยากัมพูชาก็ได้ลงเรือหลบหนีไปแต่สามารถจับพระยาอุปราชพระราชโอรสของพระยากัมพูชาได้และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาชัยนรงค์อยู่รั้งเมืองกัมพูชาธิบดีพร้อมกำลังพล ห้าพัน คนต่อมาค่ะยวนยกกำลังมารบถ้ามาน้อยชาวกัมพูชาเป็นใจรบ ถ้ามามากเรรวนไป พระยาชัยนรงค์บอกหนังสือมากราบทูลสมเด็จพระราเมศวรให้มีหนังสือต่อไปให้กวาดต้อนครัวอพยพมา สงครามไทยเขมรค่ะ รัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองคือเจ้าสามพระยา พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ พระเจ้าธรรมาโศกกษัตริย์อาณาจักรเขมรได้ยกกำลังเข้ามากวาดต้อนผู้คนตามหัวเมืองชายแดนของกรุงศรีอยุธยาไป ทำให้ ได้เสด็จยกทัพไปตีเมืองพระนครหลวงหรือว่านครธมเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า พระองค์ตั้งทัพล้อมเมืองพระนครหลวงอยู่เจ็ดเดือนก็สามารถตีเอาเมืองพระนครหลวงได้ ครั้งนั้นค่ะพระองค์ทรงให้พระอินทราชาพระโอรสปกครองเมืองนครหลวงในฐานะเมืองประเทศราชขึ้นกับกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ให้นำพระยาแก้วพระยาไทยและรูปภาพคือพวกเทวรูปสมบัติศิลปะของขอมทั้งปวงเนี่ยพร้อมทั้งกวาดต้อนผู้คนและก็สิ่งของสำคัญสำคัญมายังกรุงศรีอยุธยา ทำให้อิทธิพลของเขมร ในด้านการปกครองประเพณีตลอดจนงานศิลปะมาปรากฏชัดในอยุธยา พระอินทราชานั้นค่ะครองราชเมืองพระนครไม่นานก็สิ้นพระชนม์เนื่องจากทนภาวะอากาศไม่ได้ กรุงศรีอยุธยาก็ไม่ได้แต่งตั้งผู้ใดขึ้นไปดูแลแทนจึงทำให้ชาวเขมรนั้นไม่อาจกลับมายังที่เมืองพระนครได้ปล่อยให้เมืองเนี่ยร้างลงภายหลังเมืองเขมรมีอำนาจคืนได้จึงมีการย้ายราชธานีไปตั้งที่เมืองพนมเปญทำให้เมืองพระนครเนี่ยล่มสลายในที่สุดในสมัยเจ้าสามพระยาค่ะเขมรเสียเมืองต้องทิ้งให้นครวัดนครธมที่เคยยิ่งใหญ่กลับกลายเป็นเมืองร้างแล้วก็ย้ายไปตั้งเมืองใหม่ที่เมืองละแวกซึ่งในสมัยพระนเรศวรก็ยกทัพไปตีแตกและทำลายเมืองเขมรต้องย้ายไปเมืองอุดงแล้วไปอยู่ที่เมืองพนมเปญในปัจจุบันนี้ สำหรับการช่วยเหลือเขมรนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อใดเขมรมีปัญหาภายในประเทศจะมีผู้นำเขมรเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารกับอยุธยาเช่นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองทางอยุธยาให้การช่วยเหลือเขมรเป็นอย่างดีแต่เมื่อทางกรุงศรีอยุธยาเกิดสงครามกับพม่าและเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่าในพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง เขมรจะยกทัพมาตีเมืองชายแดนที่ติดกับเขมรและเมืองใกล้เคียงบ่อยครั้ง สร้างความไม่พอใจให้กับทางกรุงศรีอยุธยาโดยเฉพาะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นอันมากดังนั้นเมื่อเสร็จศึกกับพม่าในสงครามยุทธหัตถีแล้วจึงยกทัพไปตีเขมรในพุทธศักราช สองพันห หนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วก็สามารถยึดเมืองละแวกได้ แต่เจ้าเมืองคือพระยาละแวกคือนักพระสัทธาได้หลบหนีไปอยู่เมืองลาว แต่ก็ได้กลับมาปกครองเขมรอีกครั้งหนึ่ง และในเวลาสิบปีต่อมาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ยกทัพไปตีเขมรอีก และได้ชัยชนะอย่างเด็ดขาดจึงนักพระสัทธาประหารชีวิตเสียเมื่อสมเด็จพระนเรศวรสวรรคตเขมรก็แข็งเมืองขึ้นกับอยุธยาอีก และได้ขอความช่วยเหลือจากยวนเพื่อคานอำนาจ จากอยุธยา แต่ในตอนปลายสมัยอยุธยาผู้นำของเขมรมักเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารและไทยจะเข้าช่วยแก้ไขปัญหาภายในให้เขมรบ่อยครั้ง เรื่องของการตีเมืองกัมพูชานั้นนะคะในหนังสือพงศาวดารเล่าว่าปีฉลูจุลศักราช เจ็ดร้อยแปดสิบสาม หรือพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองเสด็จไปตีพระนครหลวงอันเป็นราชธานีของกรุงกัมพูชาได้ เมื่อสมเด็จพระบรมราชาธิราชตีพระนครหลวงได้แล้วความในหนังสือพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐว่าตั้งให้พระนครอินทราชบุตรอยู่ครองกรุงกัมพูชา เรื่องนี้ได้ความในหนังสือพงศาวดารเขมรประกอบกันดีเป็นแต่หนังสือพงศาวดารเขมรลงศักราชผิดมาแต่เดิม หรือจะมาผิดเมื่อแปลเป็นภาษาไทย ด้วยผู้แต่งไปเข้าใจเสียว่าเป็นครั้งสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง เนื้อความตามพระพงศาวดารเขมรว่าครั้งนั้นพระเจ้าธรรมาโศกทรงครองราชย์อยู่ณพระนครหลวงถึงปีชวดจุลศักราช เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ก็คือควรจะเป็นปีชวดจุลศักราช เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ หรือพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โห ต่างกันเยอะนะ สมเด็จพระบรมราชาพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา ยกกองทัพหลวงไปล้อมพระนครหลวงอยู่เก้าเดือนจึงตีได้ พระเจ้าธรรมโศกที่วงคตในสงคราม สมเด็จพระบรมราชาจึงตั้งพระยาแพรกผู้เป็นพระราชบุตรของพระเจ้าธรรมโศกเป็นพระอินทราชาให้ครองพระนครในปีนั้น เมื่อกองทัพไทยกลับแล้วเจ้าเมืองเขมรองค์หนึ่งมีนามพระบรมราชาเจ้าพระยาญาติให้คนลอบปรงพระชนพระอินทราชาเสีย พระบรมราชาเจ้าพระยาญาติจึงได้ทรงครองราชย์ต่อมามีพระนามว่าพระบรมราชาธิราชรามาธิบดีศรีสุริโยประพันธ์ธรรมิราช โอ้โห ชื่อยาวมาก ย้ายไปตั้งเมืองพนมเปญเป็นราชธานี ได้ความตามพงศาวดารเขมรดังนี้นะคะ เป็นอันตรงกับพงศาวดารไทยทั้งหมดของเขากับเราก็ตรงกันนะ อันไหนที่ของเขาก็เป็น แบบนี้ของเราก็เป็นแบบนี้ตรงกันนี้ก็ถือว่าพงศาวดารหรือว่าประวัติศาสตร์นั้นเชื่อถือได้นะคะ ผิดกันอยู่ข้อเดียวแต่เขมรว่าตั้งราชโอรสของพระเจ้ากรุงกัมพูชาให้ทรงครองราชย์ต่อมาแต่พงศาวดารไทยว่าตั้งราชบุตรของสมเด็จพระบรมราชาธิราชเองให้ครองกรุงกัมพูชาข้อที่ผิดกันนี้ก็เห็นได้ง่ายว่าเขมรเข้าใจผิดซึ่ง เขมรเรียกว่าพระยาแพรกนั่นเองเป็นพยานว่าเป็นลูกเธอของสมเด็จพระบรมราชาธิราชได้ครองเมืองสันอยู่ก่อนจึงเรียกกันว่าพระยาแพรกควรเชื่อ ควรเชื่อได้ว่าตรงนี้พงศาวดารข้างไทยถูกคือสมเด็จพระบรมราชาธิราชได้ตั้งลูกเธอไปครองกรุงกัมพูชาในคราวนั้น ตามแบบที่สมเด็จพระราชบิดาได้เคยทรงตั้งลูกเธอไปครองเมืองชายพระราชอาณาจักรมาแต่ก่อนข้อนี้นะคะพงศาวดารเขมรว่าพระบรมราชาเจ้าพระยาญาติให้คนลอบปลงพระชนพระอินทราชาค่ะอันนี้ถ้าดูแล้วจริงๆนะคะก็จะไม่จริงความจริงพระอินทราชาเนี่ยเห็นจะประชวรที่วงคตโดยธรรมดาของโลกซึ่งถ้ามีเหตุลอบปลงพระชนพระอินทราชากรุงศรีอยุธยาไหนเลยจะนิ่งอยู่เฉยนะคะคงปรากฏว่ามีการยกกองทัพลงไปปราบปรามเมืองเขมรอีกครั้งหนึ่งเป็นแน่ที่พระบรมราชาเจ้าพระยาญาติได้ทรงราชต่อมาก็จะเป็นด้วยสมเด็จพระบรมราชาธิราชไม่มีตัวผู้ใดที่สมควรจะตั้งออกไปจากกรุงศรีอยุธยาจึงเอาเจ้าเขมรองค์หนึ่งตั้งขึ้นครองกรุงกัมพูชากรุงกัมพูชาเป็นประเทศราชขึ้นกรุงศรีอยุธยาแต่นั้นมาจนถึงแผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิอันนี้ ขอแทรกนิดหนึ่งนะคะที่ สมเด็จพระบรมราชาธิราชใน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 นี้นะฮะก็คือเจ้าสามพระยาซึ่งถ้าถ้าว่าเราย้อนไปในประวัติศาสตร์ของไทยเราเจ้าสามพระยาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ท่านเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นครองราชย์นะ <laughs> แต่ด้วยเหตุว่าพี่พี่พี่ของท่านเนี่ยนะคะก็มีเหตุให้เสียให้สวรรคตเนี่ยค่ะบัลลังก์ก็เลยตกอยู่กับท่านนะคะเพราะฉะนั้นพอท่านขึ้นครองบัลลังก์เนี่ยนะคะลูกก็ยังไม่มีอะไรไม่มีเนี่ยนะคะมันหมายถึงว่า ใครที่จะจะคือตั้งตั้งพระอินทร์ไปแล้วใช่ไหมตั้งพระอินทร์ราชาไปแล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นราชวงศ์ที่ใกล้ชิดนะคะตั้งไปแล้วก็พอหมดจากจากจากนั้นก็ไม่มีใครนะคะก็เลยเว้นว่างแล้วก็ปล่อยให้ทางเขมรเนี่ยเขาหาคนของเขาขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็กัมพูชาก็เป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาเป็นประเทศราชของกรุงศรีอยุธยาจนกระทั่งถึงแผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะคะ ซึ่งในหนังสือหรือว่าในรายละเอียดหลายๆเล่มนะคะก็จะตรงกันนะคะว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชเนี่ยได้พระนครหลวงครั้งนั้นก็กวาดต้อนครัวเขมรมามากในหนังสือพระราชพงศาวดารว่าเอาพระยาแก้วพระยาไทยกับทั้งพระรุ กับทั้งรูปพระโครูปสิงสัตว์ทั้งปวงมาด้วยพระยาแก้วพระยาไทยนั้นนะคะก็เห็นจะเป็นเชื้อพระวงศ์ของพระเจ้ากรุงกัมพูชานั่นเองนะคะ ตำแหน่งพระยาแก้วพระยาไทยนี้นะคะถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะชอบกลอยู่นิดนึงนะคะต้นตำรับเดิมนี้จะมาแต่ไหนเนี่ยยังไม่ทราบแต่ว่าในเมืองไทยนี้ก็มีเหมือนเมืองเขมรนะคะปรากฏที่แรกในแผ่นดินสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งตรงที่ว่าให้สร้างวัดในที่ทำศพเจ้าแก้วเจ้าไทยๆที่ว่านั้นกับ เจ้าไทยๆที่ว่านั้นเป็นตำแหน่งอย่างเดียวกับพระยาแก้วพระยาไทยนั่นเอง ตำแหน่งพระยาแก้วพระยาไทยนะคะมีอยู่ในกรุงศรีอยุธยาต่อต่อลงมาอีกนานปรากฏเรียกว่าพระองค์แก้วมีจนในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าบรมโกศแต่พระยาไทยนั้นเห็นจะเปลี่ยนเป็นทองเมื่อภายหลังมีนามเรียกว่าพระองค์ทองปรากฏทั้งในแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรและแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์เข้าใจว่าเป็นตำแหน่งคู่กับพระองค์แก้ว แต่รูปพระโคที่กล่าวในที่นี้นะคะเข้าใจว่าจะเป็นรูปเดียวกับโคสำริดที่อยู่ในพระพุทธบาทณวันนี้นะคะณ ปัจจุบันนี้ มาดูในเหตุการณ์ของเขมรในยุคนั้นกันนิดหนึ่งนะคะหนึ่งนะคะภายในประเทศนั้นเจ้านายเนี่ยแต่ความสามัคคีกันเกิดแย่งชิงราชสมบัติและเกิดจราจลบ่อย สองเวลาที่ไทย สองเวลาที่ไทยติดสงครามเช่นทำสงครามกับพม่าเขมรกลับตั้งตัวเป็นอิสระคอยซ้ำเติมไทยอยู่ตลอดมา สามค่ะพวกเขมรแตกเป็นสองพวกคือพวกหนึ่งนิยมไทยอีกพวกหนึ่งนิยมยวนเอาใจออกห่างจากไทยมักไปพึ่งยวนเพื่อขอกำลังยวนนับเป็นเหตุการณ์ ที่เป็นเหตุการณ์พิพาทระหว่างไทยกับยวน คืออันนี้ก็เป็นมานานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งเป็นนะ ช่วงก่อนหน้านี้นะคะถ้าหากว่าใครที่เกิดทันเนี่ยนะคะคงจะจำกันได้มีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือเขมรเนี่ยหันไปพึ่งยวนเพื่อที่จะให้ยวนเนี่ย มาลบกับไทยนะคะแล้วสุดท้ายก็คือจีนยื่นมือเข้ามาช่วย ทำสงครามสั่งสอนเวียดนามหลังจากนั้นเวียดนามก็ไม่เคยนะคะที่จะมาเออ มาลบกับไทยอีกนะคะมาคิดลบกับไทยนะจริงๆแล้วเวียดนามเนี่ยนะคะครั้งหนึ่งก็ไทยเราเนี่ยแหละนะคะส่งทหารไปช่วยนะคะส่งทหารไปช่วย นี่มันมีหลายคนหรอกตอนนี้นะที่เป็นลูกหลานของคนที่ไปช่วยรบในสงครามเวียดนามนะคะ มาดูที่อาณาจักรละแวกหรือว่าพระยาละแวกนะคะพุทธศักราช สองพันหกร้อย พุทธศักราช สองพันหกสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะสงครามระหว่างไทยกับเขมรปีพุทธศักราช สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันเก้าสิบเก้า เนี่ยพระยาละแวกเป็นผู้มีบทบาทสำคัญระหว่างสยามกับเขมรในหลายๆเรื่องและจะได้ยินชื่อพระยาละแวกเนี่ยบ่อยครั้งมาก ก็ให้ดูที่ปีครองราชย์นะคะของพระยาละแวกแต่ละองค์เป็นสำคัญจึงจะเข้าใจได้เป็นอย่างดีว่าพระยาละแวกองค์ไหนเป็นอย่างไรซึ่งที่เรียกว่าพระยาละแวกเพราะว่าเมืองนะคะเราเรียกเมืองว่าเมืองละแวกนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ครองจะเป็นคนไหนก็แล้วแต่เราก็จะเรียกว่าพระยาละแวกพระยาละแวกแต่จะดูว่าตรงกับรัชกาลไหนก็ต้องไปดูในปีพศที่พระยาละแวกนั้นขึ้นปกครองนะคะว่าจะตรงกับรัชกาลใดในสมัยอยุธยาของเราพระยาละแวกหรือว่าพระยาละแวก พระยานะคะพระยาละแวกหรือว่าพระยาละแวกเป็นคำศัพท์ในพงศาวดารไทยนะคะใช้เรียกกษัตริย์เขมรหลังจากอาณาจักรเขมรถูกสยามตีแตกแล้วก็ย้ายเมืองหลวงจากเมืองพระนครมาอยู่ที่พนมเปญ ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และต่อมาย้ายไปอยู่ที่ละแวกระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าสิบเก้า ถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ